แฮ่ พบกับช่อง
พบกับช่อง พี
พี ชู
ชู
คี
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะเจ้า
วันนี้เราจะมา แกะ ไม้กระทา เออเจอ ที่จริงเราก็แค่เล่นถือแบบนี้แล้วก็
ไม่เอาแบบนั้นไม่ได้ แต่มันแต่คลิปต่อไปเราจะใส่ฐานนะคะแต่
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เรามา
เพราะว่าเราไม่มีถาดแล้วค่ะ
เรา ใช่ตอน
หาค้นหาบ้านไม่เจอแล้วค่ะสกาย
ใช่เดี๋ยวเรา ค่อยใส่
หมดทุกอย่าง
โอเคค่ะ
แกะแกะ
มาแกะกัน
จะแกะก่อน
แกะตรงตามไกล ก็ใครที่เป็นเด็กก็อยู่นะคะก็
ไม่ไม่แนะนำให้ใช้นะคะ ไม่แนะนำ
เด็กมาก
ใครที่ดูแล้วเป็นเด็กอย่าดู อย่าทำตามนะคะเฮ้ยจะไม่ไหวอะค่ะ
เอามามา
อาจจะเฮ้ยเอ้ยฉีก อย่าตอนนี้อ้อเราแกะแล้วค่ะ
ปวด
ไหน ตอนนี้เรากำลังจะแกะแบบนึงแกะก่อน โอเคค่ะ อันที่เราจะแนะนำมันแรกก็คือ เจ้ามงกุฎเลยนะคะ นี่ค่ะมงกุฎ นี่เอาไว้ใส่พี่พี่มงกุฎอีกอันนึงมา
มุงกูเจ้า
เพราะน้องพี่เคยมีนะคะ เป็นไงบาร์บี้ เราลืมอัดคลิปบาร์บี้เลยค่ะ
ไหนอ่ะ
I am a queen
ได้มาไหนไหน
นู่นไง อยู่นู่นไงที่ อาศัยไปเลยใส่เลย
ออกไป
เอ้ย <laughs> แล้วก็อันพลาสติกเฉยๆค่ะ นี่ค่ะแหวนจะเป็นรูปหัวใจน่ารัก ใส่กัน
ใส่
อุ้ยมันต้องใส่ในนี้สิถึงจะแต่งงาน นี่ใส่
ต่อไป
ตาต้มหูเบียตาไม่ต้องแนะนำ
ต้อง ต้องหัวให้
เดี๋ยวเราค่อยเจาะ
คนละข้าง
ก็คือ มันก็แค่นี้มันไม่ได้เจาะเลย นะคะ
ค่ะ มันต้อง ไม่สวยอ่ะ มันเป็นแบบ วุ้งวับนะคะเป็นหัวใจกับ
อุ้ยสวยสวยมาก ใส่เลยนะ สวย
โอ้ย ใส่เจ้าใส่ข้างในวะ
ป้าจะสวยจัง ปุ๊บ ไอเบียคุย
ต่อไปนะคะ
กินเดียวตัว
อันสุดท้ายก็คือไม้กระทาเสกค่ะ
นี่เป็นปุ่ม
ไม้กระทาวิเศษ อันนี้มันสามารถเปลืองแสงแบบนี้ได้ เปลืองแสง เปลืองแสงเป็นรูปภาพ ของตัวนี้ ตัวนี้สามารถเปลืองแสงกลายเป็นแบบนี้
ใช่ ดีนะไม่ฉีดอันนี้ขาด
อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น สะท้อนแสงเห็นไหมคะ มันต้อง มันต้อง ใช้แบบนะคะ
สวยมาก
นี่นะ
ใช่ใช่
ต้องใช้แบบ เขาดูสวย
อาใช่ใช่พี่ลงไหมแค่แหวน ใช่ แช่ แช่ ปิ้งอันนี้ก็สวยมาก Fairy เป็นไม้กระทาอ่ะ พี่ลองไหนเป็นไม้กระทา
ขอดู
ไม่
ขอดู ขอดู
นี่มันจะกดตรงไหนเนี่ยอ๋อเขากดตรงนี้กันนะคะถึงมันจะมีแสง ถ้ากดปั๊บอู้มีแสง ปล่อยปั๊บ
ดูหน่อยสิว่ามันต้องใช้
นี่
อ๋อ ใช้ถ่านแค่อันเดียว
อืม
เหรอ ขอมาดูหน่อย
เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไป ใส่ถ่านกันนะคะ
จริงๆก็ไม่รีวิวต้องใส่ถ่านนะ ต้องรีวิว
แต่ก็ต้องนะพี่
คืออันนี้มันเป็นปีกได้นะ
เอ้ย ก็ได้ ปีกปิ้ง
ถ้าเราอยากให้มันเป็นแสงนะคะ แล้วก็กดตรงนี้
ไม่ก็ถ่ายไปใส่ได้แบบนี้นะคะต้องเป็นแบบโอ้ยสวย ที่จริงพี่ไม่ต้องเจาะหูแล้วนะ เพราะพี่ยังไม่ได้เจาะหูเลย ไม่เชื่อดู นี่ ไม่ได้เจาะหูเลย แต่นี่เขาไม่ให้เจาะ สวย เลิศ เลิศเชิด
แป๊บนึงนะ
แล้วก็ไหนแหวน นี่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  ไอ้ใส่มงกุฎสิ
มงกุฎ
ไม่ใส่ ก็ได้ก็ได้ แล้วก็ใส่ใส่ได้แค่นี้นะ
ตลกมาก
ไม่เอาในนี้ก็ได้
ที่เท
ที่คุณจะใส่
แต่บาง
Like an angel, kisses and la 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 like an angel,
โอเค
โอเคนะคะพี่มาเร็วเดี๋ยวเราจะจบคลิปกันแล้ว แล้วก็ขอบคุณด้วยนะคะ ที่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามให้ P ทู Kids ด้วยนะคะ บ๊ายบาย